ขอเจริญพร ญาติธรรม ชาวเฟซบุ๊กไลฟ์ และเจริญพรญาติธรรมชาว วัดหนองไม้ ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระภิกษุ วัดหนองไม้ก็ได้ทำวัดเย็น ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อ ให้เรา ทุ่นเวลาในการรับชมรับฟังไป จะได้ เป็นการที่ เข้าเนื้อหาหลักธรรมที่ แท้จริง สำหรับ ทุกคนทุกท่านที่ ท่านได้ เปิด อินเทอร์เน็ตอยู่นะ เล่นเฟซเล่น อินเทอร์เน็ตอยู่ในขณะนี้ถ้า ท่านได้กดติดตามพระอาจารย์ นะ เฟซของพระอาจารย์ก็จะ เด้งขึ้นมาที่ หน้าจอของท่านท่านก็กดเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะถ้าท่านไม่ ได้กดติดตามท่านก็ต้องไปติดตามในภายหลังได้ นะเพราะว่าเฟซของพระอาจารย์ ทุกไลฟ์จะมีอายุ30 วัน นะก็ สำหรับวันนี้พระอาจารย์จะ บรรยายธรรมในเรื่องของอานิสงส์ของการแผ่เมตตา นะ มีอยู่11อย่างด้วยกันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้ แต่ก่อนอื่นที่ ท่านจะไปฟังอานิสงส์ของการแผ่เมตตา พระอาจารย์จะนำให้ท่านทั้งหลายได้แผ่เมตตาก่อน ให้ท่านสังเกตจิตของท่านอยู่ในขณะนี้ว่าจิตของท่านนั้น มันมีความ ร้อนเพียงใดมันมีความเย็นเพียงใด มันมีความสงบเพียงใดมันมีความวุ่นวายเพียงใด ให้ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน ที่ท่านจะแผ่เมตตา เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า คำแผ่เมตตาเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้เกิดผล ได้จริง นะแต่ผลอะไรนั้นเดี๋ยว จะอธิบายสืบต่อไป ให้ท่านสังเกตดูจิตใจของท่านตอนนี้มันยังมีความแข็ง มีความอึดอัดอยู่ บ้าง แบบไหนมีพยาบาทเกิดขึ้นไหม มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นไหมมีอดีต ที่เป็นปฏิฆะความไม่พอใจไหม มีความทะยานอยากความเร่าร้อน ด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานอะไรหรือเปล่า ให้สังเกตดูในจิตใจของท่านอยู่ในขณะนี้ และประเมินออกมาว่า มันมีส่วนลบกี่เปอร์เซ็นต์มันมีส่วนบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะ เมื่อ ท่านดูใจของท่านแล้วท่านก็ ประเมินออกมาได้พระอาจารย์ก็จะนำ ให้ท่านแผ่เมตตาว่าตาม ออกเสียงก่อนนะในรอบแรก เนิบๆไม่ต้องรีบ หนึ่งลมหายใจเข้าออกของท่าน เท่ากับหนึ่งวรรคที่พระอาจารย์จะนำให้นะ โฟกัสไปที่ลมหายใจ เข้า นะส่วนลมหายใจออกนั้น ก็ปล่อยไปตาม คำพูดที่ เราได้กล่าวออกมา ว่าตาม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย และภยันอันตรายทั้งปวงเถิด ว่าตามอีกรอบ ในใจนะ หนึ่งลมหายใจเข้าออกเท่ากับหนึ่งวรรค นะโฟกัสไปที่ลมหายใจเข้า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน ให้รอดพ้นจากทุกภัย และภยันอันตรายทั้งปวงเถิด ลองสังเกตจิตใจของท่านสิ มันมีความสงบ ขึ้นไหม มีความเยือกเย็นขึ้นไหม มีความเบาขึ้นไหมจาก ตอนก่อนหน้าที่เราจะแผ่เมตตา ลำดับต่อไป พระอาจารย์ จะได้นำพุทธโอวาทของพระพุทธเจ้า ที่ ทรงแสดงเอาไว้ในเรื่องของอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตา มีอยู่11ประการด้วยกันนะ มีในบาลีเป็น เครื่องกำกับแต่ว่า พระอาจารย์เอามาแต่ภาษาไทย นะแล้วก็จะมาอธิบายขยายความ ให้เกิดความเข้าใจพอสังเขปสืบต่อไป พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลบำเพ็ญแล้ว ภาวนาแล้ว เจริญให้มากแล้ว ทำให้เป็นเครื่องดำเนินทางใจ ทำให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ อบรมสร้างสมปรารภด้วยดีแล้ว อานิสงส์11อย่าง อันบุคคลนั้นพึงหวังได้แน่นอน อานิสงส์11อย่างมีดังนี้ 1. หลับก็เป็นสุข 2. ตื่นก็เป็นสุข 3. ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนมนุษย์ 5. เป็นที่รักใคร่ของเหล่าอมนุษย์ 6. เหล่าเทวดาย่อมปกปักรักษา 7. ไฟและพิษต่างๆหรือแม้ศาสตราวุธก็ไม่สามารถก้ำกายบุคคลนั้นได้ 8. ตั้งจิตเป็นสมาธิ ได้อย่างรวดเร็ว 9. สีหน้าผ่องใส 10. ไม่หลงทำการกิริยา 11. เมื่อไม่สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงในภพนี้ได้ ก็ย่อมเข้าถึงพรหมโลก นี่คืออานิสงส์11อย่าง ที่พระพุทธเจ้าได้ทรง แสดงเอาไว้ ถึงบุคคลผู้มี จิตแผ่เมตตาอยู่เป็นเนืองนิด ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้น พระอาจารย์จะขอ อธิบายขยายความ พอสังเขป ดังต่อไปนี้ เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ คำว่าเมตตาเจโตวิมุตตินั้น หมายความว่า การแผ่เมตตาจะต้องออกมาจากจิตวิญญาณของเรา ไม่ใช่แผ่เมตตามาทางปากอย่างเดียวเปล่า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 ไม่ได้ประโยชน์อะไร นะ แผ่เมตตาไปเหมือนนกแก้วนกขุนทองแผ่เมตตาไปด้วยการถูกบังคับอย่างนี้ นะไม่ได้เกิดประโยชน์ แต่ ถ้า เป็นการแผ่เมตตาเจโตวิมุตติเนี่ย มันจะเกิดจากศรัทธาเกิดจากจิตวิญญาณ เปรียบเสมือน วิญญาณของแม่จิตใจของแม่ที่มีเมตตาต่อลูก นะอย่างบริสุทธิ์ใจ และเปี่ยมล้นฉันใดก็ฉันนั้น ลักษณะสภาวะของความเมตตาจะเป็นลักษณะเดียวกัน กับ แม่ที่ได้เมตตาต่อลูกนะเหมือนพระอรหันต์ที่มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่า ความเมตตานั้นมันจะออกจากจิตวิญญาณที่แท้จริง นี่คือเมตตาเจโตวิมุตติ นะอันบุคคลบำเพ็ญแล้วภาวนาให้มากแล้วเนี่ย นะเป็นเครื่องดำเนินทางใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ นะอบรมสร้างสมปรารภด้วยดีแล้ว หมายความว่านะ แผ่เมตตาอยู่เนืองๆนะวันนอนหนึ่งหลายสิบรอบวันวันหนึ่ง นะมีสติก็แผ่เมตตาไป นะอบรม ด้วยความแผ่เมตตา อยู่เนืองนิดนะ ตื่นเช้ามาก็แผ่เมตตานะก่อนที่จะไปทำงานก็แผ่เมตตานึกถึงสิ่งใดก็แผ่เมตตาเห็นใครก็แผ่เมตตาเห็นสัตว์ก็แผ่เมตตา มีเมตตาจากจิตวิญญาณ นะไม่คิดทำร้ายไม่คิดที่จะพยาบาทคิดแต่จะสงสารให้อย่างเดียวคิดให้อย่างเดียว นะ นั่นคือ ความเมตตาที่ ทำให้เกิดเป็นเครื่องดำเนินทางใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เป็นอุดมการณ์ นะที่อบรมสั่งสม ขึ้นอย่างเนืองๆอย่างที่พระอาจารย์ได้ นำพวกท่านทั้งหลายแผ่เมตตา นะทุกค่ำเช้า แล้วก็ ตัวพระอาจารย์เองก็แผ่เมตตาอยู่เนืองๆแล้วก็ปฏิบัติ ด้วยความเมตตาไม่ว่าจะเป็นการให้ของญาติโยมช่วยเหลือ ญาติโยมช่วยเหลือพระภิกษุ ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายก็ดี นะเรียกว่าความเมตตามันออกมาจากจิตวิญญาณ เห็นใครแล้วก็สงสารไปหมด อานิสงส์11อย่างที่พึงหวังได้แน่นอน พระพุทธเจ้าเน้นว่าได้แน่นอนนะหวังได้แน่นอนมีอยู่ดังนี้ 1. หลับก็เป็นสุข นะ ใครหลับไม่เป็นสุขสะดุ้งตื่นผวา นะ ก็แผ่เมตตาเอาไว้บ่อยๆนะก่อนจะหลับก็นั่งแผ่เมตตาทั้ง3 รอบ5 รอบ7 รอบ9 รอบนะแผ่เมตตาไป นะ สัพเพสัตตาหรือว่าสุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวลสุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวล ก็ได้แล้วแต่เรา นะ สองตื่นก็เป็นสุขนะตื่นมาแล้วก็ มีสีหน้าผ่องใสตื่นมาเป็นสุขนะไม่หงุดหงิดไม่คิ้วหน้านิ้วคิ้วขมวดนะไม่ งัวเงียเมาขี้ตา นะมีแววตาผ่องใสสายตาไม่เป็นเลือดนะ เขาเรียกว่าเลือดไม่ขึ้นตา ถ้าเลือดขึ้นตาชีวิตจะล้มละลายตามหลักโหงวเฮ้ง ของ หลักตำราของโหงวเฮ้งที่มีมาแต่โบราณหลายพันปี ถ้าเช้าขึ้นมา ใครมองกระจกแล้วมี เส้นเลือดวิ่งเข้าตา ห้ามลงทุนใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเมื่อใด ตื่นมามองกระจกแล้วตาดำผ่องใสเป็นประกายเหมือนเม็ดลำไยที่แกะเนื้อใหม่ๆ วันนั้น สามารถที่จะลงทุนได้ และสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ ในท่ามกลางที่มีอุปสรรคใดๆก็ตามจะฝ่าฟันไปได้ นะตื่นมาก็เป็นสุขยิ้มแย้มแจ่มใส นะตื่นมาแล้วทักทายคนนู้นคนนี้ นะกราบเท้าพ่อแม่ทักทายพ่อแม่ มีอารมณ์ดี ที่จะ ทำงานในวันรุ่งขึ้นในวันใหม่ต่อไป นะมีความสุขไม่ใช่ตื่นมาแล้วโอ้โหหงุดหงิดหงุดหงิดนะบ้านจะลุกเป็นไฟซะให้ได้ อย่างนี้ ไม่ได้แผ่เมตตาแต่ถ้าแผ่เมตตาแล้วตื่นมาจะมีความสุข ข้อที่สามไม่ฝันร้าย นะบางคนฝันร้ายบ่อย ผีจะมาบีบคอบ้าง นะจะมาขอส่วนบุญบ้าง นะ ฝันว่า ถูกไล่ยิงบ้าง ฝันว่ารถชนบ้าง เลือดอาบตัวบ้าง นะฝันเห็นผีหัวขาดบ้าง นะ เพราะเขาไม่ได้แผ่เมตตาถ้าแผ่เมตตาแล้วจะไม่ฝันร้ายนะ ไม่ใช่แผ่แบบเมตตาแบบนกแก้วนกขุนทองนะจะต้องแผ่เมตตาออกมาจากจิตวิญญาณนะ ข้อที่สี่เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนมนุษย์ จริงไหมเพราะ เราลองประเมินดูถ้าเราแผ่เมตตาให้เขาว่า เขาก็รักเรา นะ พระอาจารย์สังเกตดู เวลาพระอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนนะ ที่พระอาจารย์ให้เขาเนี่ยเขาก็จะรัก นะ มาก่อนจะมาที่นี่ก็โยมไม่อยากให้มา ร้องห่มร้องไห้ นะอยากจะให้อยู่ ที่นู่นพอมาที่นี่โยมญาติโยมที่นี่ก็ นะรักใคร่เอ็นดูอยากจะให้อยู่ที่นี่เมื่อกี้โทรไปหาโยม ก็ชวนไปอยู่ที่นู่นอีกนะเพราะอะไรเพราะว่าเรา มีแต่ให้กับให้เขาก็รักนี่เราไม่ได้เอาของเขาฝ่ายเดียว เขาเดือดร้อนอะไรเราช่วยเขาหมด นะยุกยาอาหารการกินสารพัดมีอะไรที่พอจะช่วยเหลือเขาได้เขาเดือดร้อนไม้กวาดไม้ถูทำแจกหมด นะยุกยาซื้อแจกเขาเดือดร้อนอะไรมาเอามา บอกนะทุนการศึกษานักเรียนอะไรต่ออะไรก็ให้สารพัดหมด ก็เป็นที่รักของเพื่อนมนุษย์ นะข้อที่ 5เป็นที่รักใคร่ของเราอมนุษย์ อมนุษย์ก็ได้แต่ภูตผีปีศาจนะ พวก ยักษ์คนธรรพ์นาคาพญานาคพวกนี้นะ เขาก็รักเราเพราะเราแผ่เมตตาให้เขา ทุกคืนวัน นะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง มีร่างทรงคนหนึ่งเป็นร่างทรงของ พ่อปู่นาคราช นะ วันนั้นพระอาจารย์ไปเทศลงปังเลยกลางเวทีงานปริวาสเลยโอ้โหตกใจกันใหญ่ พอตอนหลังก็ได้ไปคุยกับร่างทรงก็เชิญพ่อปู่ลงมา ก็ ถามว่า พ่อปู่ที่ได้ แผ่เมตตาไปที่ได้ สวดพระปฏิโมกข์นะพ่อปู่ได้รับไหม เขาก็บอกได้รับอยู่แม้เมืองบาดาลไปดูแลถาดทองของพระเจ้า อยู่ได้เมืองบาดาลก็ยังได้รับแต่ตอนนี้ หมดเวรแล้ว นะเปลี่ยนผัดไปให้คนอื่นดูแล ก็เลยขึ้นมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ นะเป็นที่รักใคร่ของเราอมนุษย์นะ อมนุษย์มานี่มา แบบมาช่วยเหลือ นะเวลาเรามีเรื่องเดือดร้อนอะไรเขาก็มาช่วยเหลือปกปักรักษามา เป็นลางบอกเหตุเตือนให้เรารู้ว่า อย่าไปนะมันเป็นอันตรายนะอะไรอย่างนี้เวลาเราจะมีอันตรายเขาก็คุ้มครอง นะ เพราะปกติไปที่ไหนก็มักจะมีอันตรายอยู่เรื่อย เพราะไปโดดเด่นกว่าเจ้าวาดกว่าเจ้าที่เขาก็เล่นงานเอา มันก็เป็นอันตรายอยู่เรื่อยแต่ก็ได้ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ช่วยเหลือไว้ข้อที่6เราเทวดาย่อมปกปักรักษา นะ บางที จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอุบัติเหตุอุบัติภัย เทพเทพารักษ์เขาก็คอยปกปักรักษาคุ้มครอง นะไม่ให้เรา เกิดอันตราย ใดๆเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะนั้น เราก็รอดมาได้เพราะว่า อยู่ที่นู่นก็ขับสามล้อบางที คันเร่งค้างมั่ง นะ จะไป ชนเขามั่งคว่ำมั่งอะไรมั่งแต่ก็ไม่เป็นอะไร นะข้อที่7อานิสงส์การแผ่เมตตาก็คือ ไฟ และพิษต่างๆแม้ศาสตราวุธก็ไม่สามารถก้ำกลายบุคคลนั้นได้ นะถ้าเราแผ่เมตตาแล้วเนี่ย นะไฟก็ไม่ สามารถที่จะเผาผลาญเราได้หรือว่าพิษงูพิษตะขับตะเข็บอะไร นะหรือแม้กระทั่งศาสตราวุธก็ ไม่สามารถที่จะก้ำกายได้ ถ้าเราแผ่เมตตาออกมาจากจิตวิญญาณจริงๆนะเหมือนพระพุทธเจ้านะ พระเทวทัต ปล่อยช้างนาราคิรีมานะนาราคิรี ออกมาเพื่อที่จะให้ แทงพระพุทธเจ้านะให้วิ่งชนเอางาชนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแผ่เมตตา มาถึงต่อหน้าพระพุทธเจ้าปั๊บหมอบแต้เลย นะ แล้วก็เทศนาสั่งสอนซะ สุดท้ายก็ละพยศได้นะ อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินดงท่านแผ่เมตตาไหม ท่านก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาจาก งูเอ่ยตะขาบเอ่ยช้างม้าเสือ นะ หรือว่าภูตผีปีศาจอะไรท่านก็รอดมาได้เพราะท่านแผ่เมตตา ให้กับสิ่งพวกนั้น นะ พระอาจารย์ก็ เคยอยู่ในถ้ำมานานนะอยู่กับงูครอบครัวของงูก็แผ่เมตตาให้กับเขาไป นะ เขาก็อยู่ของเขาไป นะ ก็ไม่น่าจะรอดมาได้ถึงทุกวันนี้เหมือนกัน นะหมาบ้ากัดมั่งอยู่กับงูมั่งอะไรมั่งสารพัด ก็อาศัยบุญบารมีเนี่ยคอยช่วยเหลือแผ่เมตตาไปให้เขา ข้อ9สีหน้าผ่องใส นะ สีหน้าผ่องใส ตอนนี้อายุ50กว่าแล้ว นะ จะไปเทียบกับคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาบอกว่า เราหน้าอ่อนกว่าเขา นะเราแผ่เมตตากับเขาเจอใครเราก็ยิ้ม นะ ชอบให้ชอบช่วยเหลือก็ยิ้มนะ เอาไม่ได้หน้านิ้วคิ้วขมวด นะ ประเภทที่เจอหน้าแล้วอยากจะกินกัน ให้หมดไป3 วัน 3 มื้อ นี่มันก็ นะ ทำให้หน้าแก่ ผิดสิวผิด สีหน้าไม่ผ่องใสแววตาไม่ผ่องใส ทำอะไรก็ขุ่นมัว ข้อ10ไม่หลงทำการกิริยา เวลาตายแล้วยังมีสติ เวลาใกล้จะตายเนี่ยเราจะมีสติ ไม่หลงตาย ไม่หลงสติเวลาตาย เพราะฉะนั้น ถ้า เราตายอย่างมีสติ สุคติเป็นที่หวังได้ นะสวรรค์ สมบัติมนุษย์สมบัติ นะเป็นที่หวังได้พรหมเป็นที่หวังได้แต่ถ้าเราตายอย่างขาดสติ นะ เราก็ไปนรก เพราะจิตของเราไป นะ พะวงอยู่กับ เวทนาบ้าง นะความโลภโกรธหลงบ้างแล้วก็ไป นึกถึงความชั่วที่ทำเอาไว้บ้าง นึกถึง สิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศลบ้างมันก็ทำให้เราขาดสติ ตายไปก็ไปตกนรก ก่อนนะ ข้อ11เมื่อไม่สามารถบรรลุธรรมชั้นสูงในภพนี้ได้ ก็ย่อมเข้าถึงพรหมโลก นะ ท่านตรัสเอาไว้ว่าถ้า แผ่เมตตาเจโตวิมุตติบ่อยๆทำให้เป็นเครื่องดำเนินทางใจทำให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจเนี่ย เวลาตายไปแล้วถ้า เรายังไม่บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ได้ เราก็เข้าถึงพรหมโลกก็คือ เป็นลักษณะของนิพพานพรหม ก็เข้าไปเสวยสุขในพรหมโลกได้ ด้วย การแผ่เมตตาทำจิตให้เรา มีเมตตาอยู่ เนืองๆนะมากที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ นะขอเจริญพรไตเติ้ลไตเติ้ลไตเติ้ลนะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ นะ นี่คืออานิสงส์ของการแผ่เมตตาเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ นะวันหนึ่ง3 รอบ 5 รอบ 7 รอบ 9 รอบ 10 รอบ 20 รอบ หรือว่าจะเป็น108 รอบก็ได้ คำแผ่เมตตาไม่เจาะจงไม่จำกัดว่าจะใช้บทยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนประยุกต์เอา อย่างพระอาจารย์ถ้าใช้บ่อยก็อย่างบทเมื่อกี้นี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เป็นต้นเนี่ย นะจะใช้บทนี้บ่อยและบทย่อก็คือ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดูนะโมพุทธายะ อันนี้ก็ย่อลงมาหน่อยและถ้าย่อให้สั้นกว่านั้นก็คือ สุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวลสุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวล สุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวลท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้ นี่คือ บทแผ่เมตตาที่เรา จะเอาไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ เป็นเครื่องดำเนินทางใจ อบรมสั่งสมไว้ในใจของเรา เพื่อให้อานิสงส์ดังกล่าวทั้ง11อย่างนั้นเกิดขึ้นในตัวของเรา นะเพราะ ตัวเราเองนั้น ก็อยากจะได้อานิสงส์ทั้ง11อย่างของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ด้วยกันทั้งนั้นนะไม่มีใครหรอกที่อยากจะหลับเป็นทุกข์ฝันร้าย ตื่นแล้วเป็นทุกข์ไม่มีหรอก ไม่มีใครอยากจะเป็นที่รังเกียจของเพื่อนมนุษย์ หรือว่าเป็นที่รังเกียจของอมนุษย์นะเป็นที่รังเกียจของเทวดา นะ ไม่มีใครที่จะนะ ถูกไฟคอกถูกพิษงูกัดตะขาบกัดหรือว่าถูกอาวุธทำร้ายอย่างนี้ไม่มีนะ และข้อที่8เมื่อกี้ข้ามไปข้อหนึ่งก็โทษที ข้อที่8นี่สำคัญเพราะว่าเมื่อกี้ได้ให้ทดลองเอาไปแล้ว จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่8เมื่อกี้ท่านลองสังเกตดูนะก่อนที่ท่านจะ แผ่เมตตา จิตของท่านจะมีความรุ่มร้อนกระวนกระวายสับสนและสายแส มีความอึดอัดอยู่พอสมควร ทั้งในอดีตทั้งในอนาคตทั้งในเรื่องของปฏิฆะอารมณ์ที่เราไม่น่าใคร่น่าปรารถนามันเกิดขึ้นมา แต่พอเราแผ่เมตตาปั๊บสองรอบ มีสติ อยู่กับลมหายใจแผ่เมตตาไป พอจบสองรอบปุ๊บสถานภาพ ของจิตเปลี่ยนไปสภาวะจิตเปลี่ยนไปจากร้อนเป็นเย็นจากฟุ้งซ่านเป็น สงบ จากที่เรา ไม่เป็นสมาธิกลับมาเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็วเปรียบเสมือน เราเดินจาก ถนนที่มีแดดร้อนๆแล้วเราเดินเข้าไปในห้างเย็นๆวึบเข้าไป มันแตกต่างกัน ระหว่างแผ่เมตตากับไม่ได้แผ่เมตตา ดังที่ยกตัวอย่างมานั้นก็พอที่จะเข้าใจกัน อยู่แล้ว นะ นี่คืออานิสงส์ของการแผ่เมตตา ดังนั้น สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา ให้กับท่านทั้งหลายในเรื่องของอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้แผ่เมตตา ให้เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำด้วยตัวของตัวเองด้วยจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อให้อานิสงส์ทั้ง11ประการนั้นได้ปรากฏขึ้นแก่ตัวของท่านเองท่านจะได้มีความสุขดับความทุกข์ได้ทุกสิ่งทุกประการ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลาย พุทธบริษัท ทั้งหมด เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเทพเทพาอารักษ์ทั้งหลายทั้งหมดจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ความเมตตาของเราท่านทั้งหลาย จงนำไปสู่ ความรัก ความเอ็นดูความเมตตาความ เอื้ออาทร ขอให้ มี สติปัญญามีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไป มีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้น ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกคนทุกท่าน โดยทั่วหน้ากันเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ